栄光は私たちと共にあらんこと。
ปีเวียผู้กันทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับลอมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ Hood นะครับ โอเคมาเช็ครายชื่อก่อนหน่อยเนาะ ทีมนะครับมี Aircraft Carriers เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับทีมละ1ลำ Battleship เรือประจำบานนะครับทีมละ5ลำ Cruiser เรือลาดตระเวนทีมละ4ลำ Destroyer เรือพิฆาตทีมละ1ลำและ Submarine เรือดำน้ำทีมละ1ลำครับจะมี tier 6 7 และ 8 นะโดยส่วนใหญ่แล้วเป็น tier 8 มากเลยนะเนี่ยที่ เป็น Battleship กับ Cruiser เนี่ยก็ tier 8 ถ้านับแล้วมี 5 ลำส่วน tier 6 มีอยู่ 4 โอเคไม่ 5 เท่ากันก็เท่ากันครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้มาเล่นเป็น tier 7 เพราะว่าอยากย้อนวันวานนะไปเป็น Hood แล้วก็อยู่ข้างกับบิสมาร์คตามใน สงคราม เลยนะ คืออยู่ข้างกันยังไงเนี่ย จริงๆต้องสู้กันนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็มาร์ตี้เป็นดีวี สาม player นะมี member ครบ3คนนะ นอร์ทแคโรไลนายิงมาแล้วครับเนี่ยยิงที่ยอร์กนะ เกือบจมนะยอร์กนะยังรอดอยู่นะครับ ได้เพน1 over 3นะ 7,100 นะ ยอร์กโดนปิดไปครับ first blood นะฟูบุกิโดนต่อด้วยนะโอ้โห ยิง Helix ไปครับ ทาคาโอปิดยอร์กไปได้นะโอเคอยู่นะ แลกๆกันหน่อย ทาง site A กับ site B เนี่ยคือสู้กันหนักมากนะจะสังเกตเลย แบบโอ้โหเต็มที่มากครับ ยิงไม่ได้นะเปลี่ยนตำแหน่งครับเปลี่ยนเป้านะไปที่ Helix แทน Helix เลี้ยวออกนะเล็กน้อยอ้าว main gun หน้าติดนะแต่ได้ท่อน แท่น2ได้อยู่ เป็น2 over 1ครับ 8,600 นะ เดี๋ยวล็อบมาครับ โฟกัสไฟ A นะ
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
A Defense Booster ครับผมใช้งานนะ
Attention. Reporting a target position.
ตอนนี้ก็ไล่ยิงครับทั้งเฮลิกทั้งอิปาลังกานะคือไล่ยิงออกให้หมดเลย เพราะว่าตอนนี้เขาโดนกดดันจากบิสมานะโอ้โหโดนเยอะแต่ชิ่งกับนอน น่าเสียดายมาก อามางิปิดไปให้นะโอเคเลย ตัวของ
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
cruiser เมื่อกี้นะ สเปนอะ cruiser สเปนบาริส บาริเดสนะก็เดี๋ยวชนเขานะ
I need intelligence data.
คือตอนนี้ Destroyer บุกเข้ามา เยอะนะทั้ง
Torpedoes to starboard.
โนโนเมะเนี่ยคือบุกเข้ามาลึกมาก นอร์ทแคโรไลนายิงเรามานะไม่เป็นไรเราเคลื่อนที่หนีแล้วครับ บาริเลสนี่คืออยู่กับที่นะเดี๋ยวเรา พยายาม เล็ง และปิดครับ หวังว่านะ ได้ over 1นะไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้วเอาเครื่องบินต่อมานะ เรา focus fire ไปแต่ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาครับ ตอนนี้ Destroyer บุกมาแล้วเจอแล้วครับผมซ้ายมือนะ เลี้ยวซ้ายเลยครับเต็มที่นะ เจ็บหนักครับ
The ship is on fire!
Damage Control แล้วก็ Repair Party นะ ในการหลังยิงได้ครับยิงบาร์ดีเลสนะครับ
優雅は伊達じゃありませんよ。
ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ
Enemy cruiser destroyed.
Problem solved, sir.
เปลี่ยนเป็น HE พร้อมนะเตรียมไว้ครับ โดนเห็นด้วยเครื่องบินนะไม่โดนเห็นแล้วนะ รอ reload เสร็จแล้วก็ ประชันหน้านะแล้วก็สู้ครับผม
I need support. Roger.
อามางิพร้อมช่วยนะแต่ไม่เป็นไร
Teammate, I need your support.
ควันศัตรูหายไปแล้วนะเตรียมพร้อมครับผม อยู่บริเวณนั้นแหละครับ ควันตรงนั้นแหละครับควันเก่าเลยไอ้ควันที่แบบอยู่ล่าสุดละ จะสังเกตจากวงนะเป็นวงตอนทีมสูงนะ ออกมาแล้ว
優雅は伊達じゃあり ませ んよ。
The ship is on fire!
ปิดครับ Devastating Strike นะ
Enemy destroyer blown up.
Well done, Commander.
โงคาเซยิงมาจากระยะไกลไม่มีประโยชน์นะครับผม ยิงสั้นขนาดนั้นนะ Repair Party ครับผม ผมไม่แก้ไฟนะ เพราะว่า มันไม่ใช่ปัญหาอะไรกับเรานะ ยิงโงคาเซครับผม ไม่โดนนะ ไม่เป็นไร อิเปรังกาบุกมานะ หันมาสู้แล้ว อิเปรังกานะ เราช่วยยิงครับ ช่วยบิสมาร์กเนี่ยครับ
Roger.
เป็น1 over 1นะ
Attention. Reporting the target position.
ถ้าเทียบด้วยกันที่เป็นกระสุนของประเทศอังกฤษแล้วเนี่ย ก็ไม่แย่ครับ ยังได้อยู่ เล็งนะ จริงครับผม มุมดีมากนะเนี่ย เป็น3ไม่สิ เป็น2 over 1นะ เอาบะปิดไปนะ อามางิอย่ายิงเซรอฟนะ แต่ก็ นั่นแหละครับ มัน ในมุมนั้นมันแทบยากนะ บิสมาร์กยิงด้วย second ที่โงคาเซนะ โงคาเซแล่นออกครับผม เราใช้ความเร็ว full speed ของเรานะ เข้าประชิดตัวของเซรอฟครับผม บิสมาร์กปิดโงคาเซไปได้นะ และเซรอฟก็ใช้ rocket มา จัดการบิสมาร์กนะ ตอร์ปิโดจากโงคาเซนะ ไปหาบิสมาร์กแล้ว เดี๋ยวผิดพลาดนะ
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Defense AA Activate ครับผม ไม่ฮิตนะ อย่าลืมนะครับว่าเซรอฟนี่คือสร้างปัญหาให้กับทีมเราเยอะมากนะ แม้ใน division นะทั้งบิสมาร์คที่โดนเล่นแล้วก็ ยอร์กที่โดนเปิดตำแหน่งอะไรอย่างนี้แล้วก็มายุ่งกับเราอีก
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
เราก็ขอคืนแล้วกันนะ ยิงไปนะ ทิศ1เพน1โอเวอร์2ครับผม
Ship is on fire!
ไม่โดนนะเซรอฟ เริ่มโลกแล้ว
ユーロだけじゃありませんよ。
ยิงปิดไปครับผม
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
A Defense เปิดอีกรอบนะ Damage Control แล้วก็ Repair Party ครับผมแก้เลย2อย่างเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าศึกใหญ่ หลังจากนี้นะ
Our team has taken the lead. Problem solved, sir.
ที่มันตัวฝ่ายตรงข้ามโดนปิดไปแล้วก็เป็นซากุระแลกกันไปนะครับ ก็ถอย linear มากนะตอนนี้ linear ยังไงเนี่ย
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
เปิดอูดเรือนะให้เอาบะเลี้ยวขวาหน่อย พยายามอ่าน map นะตอนนี้นะ คือการอ่าน map ตอนนี้ก็สำคัญอย่างครับเราจะได้รู้ว่าเราจะได้สู้ใครนะอย่างตอนนี้เราจะเห็นว่า North Carolina เนี่ยเลือดก็เหลือน้อยพอตัว ประมาณเกือบครึ่งหลอดนะตอนนี้ก็โดนโจมตีจากเวเซอร์แล้ว ก็มีโอกาสได้สู้กับ North Carolina รวมถึงลิโตริโอแล้วก็มีทั้งคาชาลอตด้วย ส่วนตัวของอิปาลังกานี่คือบุกสู้นอร์ทแคโรไลนาแล้วก็ทาคาโอนะเราก็จะไม่ได้เจอกับคุณเธอ ไม่ใช่ดิไม่ใช่อิปาลังกา แบนเดนเบิร์กนะครับ ไม่ใช่แบนเดนเบิร์กแบนเดนบวก จาก คาชาลอต กำลังยึด site นะก็อยู่ผืนน้ำเราก็จริงให้เพื่อนไป survey เราก็เจออีกแล้ว ไม่ถึงนะ airstrike discharge เรา นอร์ทแคโรไลนาเลี้ยวมานะยิงดักไปครับ จริงๆคาดหวังให้เลี้ยวขวาอีกนะของพวกคุณเธอนะ เราจะได้มุมสวยมากกว่านี้แต่ไม่ก็ไม่เป็นไรครับ
I need intelligence data.
นอร์ทแคโรไลนาปิดนอร์ทแคโรไลนากันไปเองนะ
Roger.
Airstrike discharge ครับผมสุ่มนะ ยิงลิตเตอริโอไปครับเจ็บหนักอยู่นะโดน 11,000 เนี่ย ไม่เป็นไรครับ
Concentrate fire on the designated target.
Acknowledged.
10,400 นะ ประมาณ 10,500 แล้วกันนะ ก็ใกล้เคียงกันก็ได้อยู่ครับ สังเกตนะครับว่าลิตเตอริโอเป็น tier 8 นะเลือดอยู่ที่ 65,000 ส่วนเรานะครับเป็น tier 7 อยู่ที่ 67,000 ประมาณ 68,000 เลยเยอะมากครับ นี่แหละครับคือการข้ามขั้นนะ ได้มาเยอะอยู่นะเพน4 over 1เนี่ย ประมาณ 12,000 เลย นะ
We've spotted an enemy submarine.
เจอแล้วผม แต่สไตดิฟชาร์จเปิดดัก2อันเลยนะ
Torpedoes to starboard. Torpedoes to starboard.
ค่อยๆแล่นมาด้วยนะแต่ก็ได้อยู่ครับ โดน1ลูกครับผม
Torpedoes to starboard. Torpedoes astern.
2ลูกนะยังไม่จมครับ ต้องซ้ำครับผม
Enemy battleship sighted.
ผมมาแล้วอยากยิงมากนะจริงๆ ไม่ได้ยิงนะได้แค่ splash damage ฮะ ไม่ได้4 kill เลยถ้าได้4 kill แล้วปิดลิตเตอริโอก็คาเคนนะแต่น่าเสียดายครับไม่ได้นะ เบเซอร์เปิดตำแหน่งหน่อยอยากเห็นลิตเตอริโอครับผม จะสู้กันอยู่แล้วครับ แต่ชั้นหน้านะ ยิงไปครับ เป็น5 over 1นะแต่ไม่ถึง 10,000 นะน่าแปลกใจมาก เดี๋ยวหานะ โดน 15,000 นะเจ็บหนักเลยอันนี้
私でも少し怒りましたわ。
พอยังไม่จมนะ ยิงคืนครับผม
ユーガラだけじゃありませんよ。
จบเกมที่เรียบร้อยนะ
暖かい日差し、気持ちいい潮風、素晴らしい勝利です。
ดูคลิปจบแล้วเป็นไงกันบ้างครับสนุกไหมครับยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อมองให้กับช่องของเราสนับสนุนเราที่ลิงก์ข้างล่างนะครับวันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ